เนี่ยมีมสมันคือเกมอะไรเนี่ยฮะแล้วมีให้เลือกทีมด้วยนะว่าจะอยู่ฝั่งแมวหรือว่าฝั่งหมาโอ้โหยิ่แล้วมันเป็นเกี่ยวกับมีหมดเลยใช่ไหมเนี่ยเออดูจักแน่น้องแมวแล้วก็น้องหมา2ตัวนี้มีมแน่นอนเว้ยมันน่าสนุกดีเหมือนกันนะเดี๋ยวเราลองมาเลือกทีมดีวกว่าเราลองอยู่ทีมด้วยกันแม่อาตัวอะไรดี เขาชอบแมวอ่ะขอแมวได้เปล่าสุดๆจะอยู่กับหมาเลือกหมาดิทำไงดีอ่ะพวกนายไปชมกันดูดินายจะออกอะไรอ่ะฉลามออกคอนออกคอนโอเคเดี๋ยวฉันออกกันไกลก็ได้ถ้างั้นโอเคไปชมเลยพูดพร้อมกันพูดพร้อมกันหนึ่งสองสามคาแสดงว่าเล่นชนะนี่คือเราก็ต้องเลือกแมวตาไม่เลียนสิไม่คิดเลยเดี๋ยวว่าเอ็นจะเป็นคนขี้โกหกแบบเนี้ยอ่อฉลามะทาไมช่วงคําถามประจาคลิปมีมไหนคือมีพี่คุณชอบที่สุด าลืมกดไลค์และใส่ชื่อแอดโลบอกด้วยนะคำตอบไหนโดนใจรับไปเลย500โรสบาทแล้วก็อย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มกบเล่นหลามในโลบอกด้วยนะ แมปกว้างแบนี <sketches> ้มีพลังชีวิตนี่มันบอลูสหรือเปล่าโอ้ยมีต่อยต่อสู้กันด้วยนี่คนก้นยักษ์เดี๋ยวเราต้องทำอะไรเนี่ยทุกคนตรงนี้มีเป็นน้องหมากาชาแล้วก็มีเป็นน้องแมวกาชานะครับผมลองกดดูซิคืออะไรอ่ะเหมียวคุณตการที่จะสุ่มพลังพิเศษในราคา25งหมหรือเปล่าสองหมื่นห้าอะไรเนี่ยเออจะไปเอาตังค์มาจากไหนเนี่ยเออไหนดูน้องหมาที่ราคาเท่าไหร่ขายถูกว่าไหมเนี่ยน้องหมาบบฮ้องฮ้องคุณตกรที่จะสุ่มพลังพิเศษในราคายี เพชรหรือไม่โอ, oh. โอ้โหไอคนนึงก็แพงไอคนหนึ่งก็ใช้เพชรปะโถเอ,อ้ยแล้วเราต้องทำอะไรต่อเนี่ยพวกนานเราต้องสู้กันตายไปข้างหนึ่งจะกรอบโอ้โห oh. oh. <laughs> แล้วตรงไหนมันคือมีมเนี่ยฉันยังไม่เห็นเลยเ <laughs> ออตรงนี้มี <Hey. S 1> เป็นอะไรอะ่ะ <Hello. S 1> นี่คือเผา้ย โอกาสในการซุ <Gym. S 2> <to> ่มเผาจะมีเป็นมนุษย์เอ้ยเดี๋ยวนกนี่คือนกเหรอเนี่ยดู๊ยทำไมหน้าตาเหมือนแปลกๆนะนกปลาแล้วก็กระต่ายนะเว้ยโอ้โหโอ้ยถึงรูปทรงจะเหมือนแต่หน้าตานี่มันหมาทุกตัวเลยไม่ใช่หรือไงเออผ่านี่คือจะใช้สองร้อเพชรนะพวกนายนะในการสุ่มไอ้ยงแพงอ่บแสดงว่าช่วงต้นเราทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากยืนเงาๆนะว้ายไอ้กระโดดดับเบิลจัมซูเปอร์จัมได้ว้าว อ้กดคิวได้กดคิวเพื่อแด้ได้พวกแน่เหมือนฉันจะเจอของดีแล้วไว้ตอนนี้มีเป็นเมนเควสนะเว้ยเดี๋ยวนะจัดการฟอปป้าห้าตัวแล้วก็จะได้เควสสสำเร็จเฮ้ยเราต้องจัดการพวกเดียวกันน่ะเนี่ยอ่าจัดการฟอปป้าตัวเหลี่ยมนี่เสียเลยเออเออเออห้าตัวแลวเว้ยพวกนา่เออเออ เมื่อกี้เสียงใคร KO ฉันเองฉันตายโอ้แม่ก็โอเคห้าตัวแล้วทุกคนเ u e s t สำเร็จว่าเดี๋ยวนะทำไมเว่ยมันอัพรัวๆเลยวะแล้วเราก็มารับใหม่ได้เลยไหมเนี่ยอ๋อรับใหม่ได้เรื่อยๆเว้ยไอ้เล็กมันเนี่ยอาจจะเป็นเ u e s เริ่มต้นก็ได้อล้เนี่ยอ๋อดีเลยก็คือเนี่ยบอกุูนี่แหละทุกคนแน่นอนเลยเนี่ยดูแล้ว แล้วว่าแถมมีของให้เติมหรือเปล่านะเออดูซิมีให้เติมไหมอ๋อกดที่เมนูเราสามารถที่จะอ๋ออัพตรงนี้ได้ทุกคนเหมือนบล็อกฟุตอีกแล้วเออไม่ถาะด้วยนอ่อัพตรงนี้ทุกคนผมจะลองอัพไปค่าสเตตัสตัวเองก่อนนะครับผมมีอาวุธตรงนี้พลังพิเศษก็เป็น10ละกันส1เ็ไปเลยละกันให้หมดเลยแล้วดูรังคาดูสีดับเบิลมันนี่ดับเบิลอีลพีลักกี้เออทำไมราคาโคตรถูกอ่ะเออแค่สิบห้าถึงยี่สิบโลบัตเท่านั้นเองอ่ะซื้อได้หมดเลยอะเนี่ยเออซื้อหมดเลย แมตะโกบเอ่อซื้อหมดแล้วทุกคนครับเดี๋ยวเรามาซื้อตรงนี้เลยทีเดียวเลยดีกว่าเนาะเราได้ทำการเติมมาแล้วนะพวกนายนะแล้วเราต้องออกเข้าใหม่ไหมเนี่ยหรือว่าเราเป็นคูณสองทันทีเลยเว้ยอ่ะฉันว่าน่าจะได้เลยนะะโกอ๋อนี่ไงคูณสองจริงด้วยคูณ2.2แล้วเออเอออะไรว่าลำคาเสียงมา พวกเราอ่ะชอบต่อยกันตอนแบบตีมอนเตอร์มันมีให้เราเข้าตี้หรืออะไรไปเนี่ยเออ,<ด>อ,อลองดูสิลองดูสิแต่ว่าน่าจะมีนะท่าแนวเนี่ยฉันว่าออออออฉันเจอแล้วเดี๋ยวฉันส่งคำเชิญให้พวกนายนะเว้ยโอเคส่งคำเชิญส่งคำเชิญอ่าเรากดรับตรงไหนได้นะเออต้องกดตรงรูปโอเครูปหน้ารูปสองคน แล้วก็กดยอมรับไปเลยโอเคเรียบร้อยนี่แล้วมาเรามาทำคลิปไปเรื่อยๆนะทุกคนครับถ้าจะไม่ผิดเราต้องมีเงิน2อ0 0มใช่ไหมเพื่อซื้อตรงนั้นน่ยไอ้ฟอปป้ากาชาเนะี่ยใช่แล้วใช่แล<า>้วโอเคงั้นเราเก็บไปเรื่อยๆนะทุกคนครับตรงนี้ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกันแล้ว่อยมาเจอตอนมีเงินแล้วกันเนาะตอนนี้ทุกคนครับผมทําการฟาร์มนะแล้วมีเวล51แล้วก็มีเงิน4,5่หมแต่ที่สําคัญคือมันมีเอสตัวนี้ขึ้นมาทุกคนอ๋อตัวนี้คือมจะนําทางเราไปทำเควสเหรอเนี่ยว้าวจะเปลํ่ มา oh, อยู่ตรงไหนเคลสต่อไปอ้ออยู่ทางฝั่งนู้น่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเดี๋ยวเราจะมาสุ่มฟอป้ากาชาดีกว่าไหมเฮ้ยสองหมื่นห้าไปเลยผลไม้ปีศาจรอพวกเราอยู่เว้ยมาเราลองสุ่มดีกว่าสุ่มหนึ่งครั้งก่อนนล้วกันนะทุกคนไหนดูซิเฮ้ยมีสุ่มแบบนี้จหายตัวมาอาจารก็ได้หายตัวเมื่อกี้ ใน,นได้อะไรมาเนี่ยเล่นได้อะไรลองกินดูดิเออเนี่ยมันเป็นลมๆเฮ้ยพายุอรอเฮ้ยหมุนๆเลยหมุนๆเออหมุนติ้วหมุนติ้วไหนลองล่องหนที่ฉลามเราสองคน I do. I do. ไหตู้ไตู้เฮ้ยเเสียงไขคุณค <laughs> ุณ ว่าอย่าบอกว่าเกมนี้เกมคนไทยทำเหมือนไงเสียงคุ้นๆเลยอ่ะและของเอเลียดเป็นไงอ่ะขอดูหน่อยดิเออมีพลังอะไรบ้างของฉันมีสามสกิลเลยพวกนายว้าวมันใช้ได้เลยเต้องเล่นเก็บเวลก่อนอ๋อนี่นี่แหน่ใช้ได้เลยดูดิว้าวนี่แหน่โอ้โหโอ้เอาอีกโอ้ยโอ้เฮ้เหมือนจะบินได้เลยว้าวไหนลองบินนี่ไปเอเรลิดไปแล้วเออมีเสียงเพลงเฮลิคอปเตอร์ด้วย อ่านี่อะไรอ่ะเก็ตังเพิ่มกันนะเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนผลแล้วเฮ้ยคาตา纳ซื้อด่าว่ะนี่ยห้าพันว่าซื้อได้เปล่าทำไมอ่ะกูซื้อดิโอ้ดาบเริ่มต้นแฉว์แฉว์ฟันเลยฟันเลยอือฮือโอ้จเย็นใจเย็นเฮ้ยส่วนฉันไม่อยากซื้อเดี๋ยวเก็บตังค์ไปซื้อผลดีกว่าเราเคล็ดเสร็จแล้วทุกคนแล้วก็มาต่อสู้ดูใช้ดาบสู้ดูดีอืมโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปเลยว่าต้องอัพสเตตัสตัวด้วยนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึอก้าเเยยยูมมนนถถขีี่ตตล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นฟอปป้าเราคุยกันก่อนเดี๋ยวขออาสเตตัสตัวก่อนทุกคนอูมันต่างมันย่างนี่โอเคหายแล้วพลังชีวิตเลยเน้นๆเลยประมาณสัก30ละกันทุกคนอาเพิ่ม30แล้วก็มีเป็นอาวุธนะครับผมสักประมาณยี่สิบหละกันพลังวิเศษนี่เน้นๆได้ไหมสักประมาณ40แล้วก็ระยะประชิดนี่เอาสักประมาณ15เอ้ตีไม่ค่อยไหวเันว่าจะกลับไปตีตัวเก่าดีกว่าเอาจริงนะมนมันคือเวลสลหรับ50บวกจริงไม่เนี่ยทำไม52อแล้วยังดูอ่อนอย โัตนาแสวะก,ก็มีผลจริงๆแล้วพลังล่องหุนนี่คือก็ล่องหุนอย่างเดียวใช่ไหมทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมไม่มีประโยชน์ในการสู้เลยแม้แต่นิดเดียวอ,ะอ่ะเออจริงรดเดี๋ยวรอจะเก็บตังถึง5้าหมื่นน่าจะสูงสองลลเลยจกก้กบว้าว,ว,าว ้มันมีขั้นต่ำสุด3ผลไม่ใช่เหรอเราสูญสมผลไหมอุ้ยดีมากนะเจหมื่นห้าเออเ0็ดหมื่น0้าเก็บ75,000มื่้าว่าทุกคนเดี๋ยวตรงนี้ข้ามไปก่อนเลยแล้วกันน่าเบื่อเกินเอาฟาร์มซะเหนื่อยเลยโอ้ยโอ้ใจเย็น้องกรบลิ้นห้อยแล้วนะพวกนายมีเงินกี่บาทวะตอนนี้ฉันมี67,000อ่ะโอ้ยไอ้เล่นมีน้อยมาโอ้ยตัวฉันมีแสนสี่โว้ยโอ้ยไอนี่ก็มีเยอะเกินแล้วนายอ่ะเจ้โก้ฉันมีอยู่ประมาณ85,000จะมาส่มทีเดียว3ผ เลยดี๋ยวมาสุ่มดีกว่ามาสุ่มเลยมาดูซิว่าจะได้อะไรบ้าง3ผลโอ้ยไดยมอนด์ทาวเวอร์ว่ะเฮ้ยโอ้ยแต่ฉันจะกินเจ้านี่แล้วกันมันแบบเหมือนน้ำแข็งดีอ่ะเออของฉันก็อยากกินอันนี้มันดูฟ้าๆเหมือนเป็นไดมอนด์อ๋อผลไดมอนด์ปอนที่แบบจะทำให้ตัวแข็งอะ่ะเฮ้ยแต่ฉันได้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูดีเหมือนมีบาเลียเลยเฮ้ยเวลาเรากินมันจะทับผลนั้นเก่าแล้วไหมวะเออน่าจะทับนะตะโกโอ๋อเหมือนบัฟฟูดเลยคืออันที่เราไม่กินเราต้องเก็บไว้ใช่ไหม ไม่อ่าผมลองกินไดมอนดูสิที่ฉันขอเก็บผลอื่นก่อนนะจัดเก็บเลยอันนี้คือเพรใช่ไหมไม่ใช่น้ำแข็งใช่ไหมไเนี่ยเฮ้ยพวกนายมีกี่สกิลเหรอสกิลเดียวส่วนฉันมีห้าสกิลเลยโว,ว้ยว้ายว้ายว้ายโอปลาอะไรอ่ะมันคือปลาสโนว์บอลไปส่วนต่อไปก็เป็นสโนโทอร์โดโ,ดโอ้โยพายุหิมะโชว์ต่อโชว์ต่อเลย วู้ดพลังหิมะล้วนอุ้ยอันนี้อ่านไม่ออกอ่ะสโนว์เทอร์เรนส์นั่นสักอย่างหนึ่งเฮ้ยอ่าเครื่องอะไรปืนเหรอทำอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันไะแล้วก็สโนว์ฟลิกอ๋อคือฟลิกเฉยๆไอ้เฮ้ยของฉันมันเป็นผลน้ำเหมือนจะกดตอนแรกนึกว่าบาลีอะอะลองใช้ดูดิผลน้ำหนวอเตอร์บอลโอ้ฟองน้ำบู๊ไปเลยจ้าโอ้ยฉลาไม่ดีว้าวผลไาฉลาเหมือเฮ้ยแล้วอันนี้อะไรเนี่ย โอ้ยน้ำอันนี้ควน้ำท่วมไม่ซึมสอน้ามิโอ้ยเฮ้ยสึนามิก็มา่ะทุกคนส่วนผลใช้มีแค่เนี้ยอากาศแน่นอนใช้ก mm ินอันอ <Okay. ื่นเลยดีกว่าในกินอันอื่นดีกว่านะอันนี้ไม่ค่อยโหดเลยอ่ะอ่ากินที่มีสกิลเยอะดีกว่าอันนี้ผลของคูมาป่ะเนี่ยเออทำไมมันมีฟองงั้นอะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฉันต้องเอากลับร่างเดิมก่อนถึงจะกินผลใหม่ได้โอเคไหมกินเลยจ๊บ ผลอะไรกันนี่แสงแสงอ่าพลังหมีว่ะเฮ้ยขอคูมะแน่นอนเลยอ๋อสกิลเยอะสกิลเยอะนี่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 อว้าวว้าวกดวีเอียนึงคืออะไรอ่ะไหนดูก่อนเอ้บอมนี่ไม่น่าโหดว่ะฉันว่าเออฉันว่าน่าจะธรรมดามากเลยอันเนี้ยน่าจะผลเริ่มต้นเลยมั้งเนี่ยไม่ต้องกินดีกว่าจะกดอเเก็บไว้เก็บไว้จะเก็บไว้เลยอ้า ไป้ยนอนหลับ well เลยเหรอโอ้ยฉันนอนลอยได้อยอ้ยอยวุ้เร็วเลยอ่ะแมวโอร่อามันขี่เ f อโบเลยอ่ะเอเลียนนี่จะกของจเลยแดองแจก็ลอยได้ไม่น่อ้ไหนลองดูซีสกิลแซดนีโอแรงไปเลยนโกะอะืบนี่น้าวว้าวเวฟอรั er วัวเวฟอัวหลัวโอ้โหสอเลยตอนนี้ พลังอลังการจฟฟ์ป้าตอนนี้เราสามารถที่จะไปทําที่ต่อไปได้แล้วทุกคนครับคือจุดนี้ไอ้บอสป่ะแน่เฮ้ย้ยบอสฟอป้านี่นะทุกคนมาเรามาทําการรับเควสเลยนี่คืออะไรนี่ไงสู้กับเจ้าตัวนี้บิ๊กฟอป้าแน่อไม่เป็นไรต้องร่วมมือกันนะรลอดนี่เออไหวแน่นอนมามามาสู้เลยสู้เลยมาตาบอลไปเลยวันนี้เลยทอในบอลซินนามีไปเลยเออพลังโคตรเยอะเฮ้ย ฉันไม่กลัวนายหรอกฟอปป้าเพราะฉันคือหมาหมูนี่นี่้เดือดร้อนเหลืองแล้วอ่ะโอ้ยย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 ย่ยมยยยอยยยยยยกยยยยยยยมยยยยยล่ยยยยยยยเยยยงยยยเอยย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 ยอยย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 ้าเจยๆยยรับเยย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 ยเยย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 เยาายยยยเรยยยวย้ยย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 ยกยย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 ยมยยกเป้าหมาย คิ่ไม่ออกว่าจะก็้าหม่จบคลิปจะคืออะไรดีโอ้ไปนู่นเลยมีตั้งสองแสนสุ่มสิบผลเลยดีกว่าโอ,โอ้โอ้ไปรวมกันหนเนี่ยชั้สุ่มสามพอมีสปินอันนี้คือผลอะไรโอ้สีนี่อีกแล้วหายตัวแล้วก็มีผลลมของเอเลี่ยนนะโอ้ไม่ดีเลยว่าสุ่มต่อสุ่มต่ออ่าสามันสุ่มต่อเลยดูซิจนกว่าจะได้ผลที่มันแตกแตกาก่างจากที่มีตอนนี้ อ่าอันนี้คือเอ้ดูแตกต่างนะอันนี้ผลอะไรเนี่ยมันอะไรเอ่ยยัยดูดิอันนี้พลังโอ้ของฉลามนี่ใช่ไหมพลังของฉันเนี่ยใช่อันนี้คือน้ําแข็งนะ่ะอันนี้ดูแปลกสุดทุกคนหนลองกินดูดิกดกินไปเลยดีวยกว่าพลังนี้ส <c oughs> ีเขียวของใครอะ่ะพลังบาลีย,ยเฮ้ยบาลีวอ <c oughs> อ่ามองไม่ทันโอเค เป็นบาเรียสินะนี่แบบนี้เหมือนจะมีขี่บาเรียได้ด้วยกด F ก่อนนี่องขี่บาเรียว้าวโอ้ยจะกับอลาดินข้างในฉันลองกินพลังอันหนึ่งอะมันชื่อพลังบินบินอย่างเดียวเลยเขบินไ <c oughs> เขาไม่เดินทาง <c oughs> ไม่เน้นต่อสู้ส่วนผลเนี่ยฉันจะกินผลสุดท้ายนะเพราะงั้นฉันจะลองผลนี้ก่อน <c oughs> อันนี้ผลเพชรใช่ไหมแบบเนี้ยฉันจะไม่ผิดอ่ะนี่คือผลเพชรเออ ยันไงผลเดียวกันเลยเออฉลามแช่ช่องฟีดเฮ้ยอะไรอะฉลามเฮ้ยไม่รู้แต่กินแล้วเว้ยเอาขีบเอาขีบเอาพลังน้ำแข็งว้าวเออวายโอ้วแมวแข็ง โอเคเอาโอไอบอลด้วยมาใค้ขี่ปป่าเอเลี่ยนทำไมทำท่ากิ๊กแบบนี้คืออะไรเอไม่รู้อ่ะมันบอกว่าบาลียวอลอ้ยสกิลบาลีที่ฉันใช้อยู่ตอนนี้นี่เดียส่วนนันอื่นทุกคนครับผมไม่รู้ผมจะเอาไว้ทำไมนะเดี๋ยวเก็บอันนี้ไว้ละกันเพราะว่าผมยังไม่มีเก็บไว้ก่อนเราเก็บหมดได้มากที่สุดเท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะนี่ก็เก็บไว้ด้วยของฉลามไม่ใช้โอ้ยพวกนายอะไรจะได้ผลแลมวไห เฮ้ยว้โอ้ยผลหมาปีกชันขอกินก่อนละกันนะเออรับประทานเลยรับประทานเลยไหนดูซิเป็นไงบ้างปล่อยไปด้านหน้าแล้วพลังอ่ะพลังน้องหมาว้ายไม่เห็นเกี่ยวกับแสงเลยอ่ะว้าแสงโอ้ยอ้านี่โงหัอ้โอ้โหหมายิงแสงน้องหมาสมบต เฮ้ย้ออกมาเ็นตัวอย่างนี้เลยอก็ทำอะไรได้อะเป็นบริการนายเหรอเฮ้ยนี่ไงเดี๋ยวตามด้วยเอีไปตีเราไปตีดิมันจะช่วยตีไหมเ้ยหมาแดดไปด้วยป็ลไปตีเองเลยอไปตีอัตโนบันเลยหอ้า เฮ้ยบารียวบอใส่ไปเลยวาาัด <มา S 3> แสงเพลก็ลืมลโโรับโอ้โหนี่ไยัก็เสียไม่ตีแบบไม่สนใจเลยจยู่วิ่งไปตีเลย <c oughs> เออมาได้ดูเนี่ยก็เดี๋ยวมีนำทางไปใหม่ว่ะแสดงว่าเราไปที่เราไปได้ดิเฮ้ยร้อยห้าสิบแล้วหรอพวกเราเออร้อยห้าสิบบวกโุ้ยอยู่ไกลตรงนั้นเลยอ๋อไม่ไกลมากตรงนี้กลับมาที่เดิมแล้วเมื่อ,อไหร่เราจะได้ไปก่อต่อไปแล้วเนี่ยไม่รู้าอาจจะเป็นพาต่อไปหรืออาจจะเป็นชาแนาก็ได้มั้ง เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณดูกดไลน์น้อยเราคงไม่เล่นต่อนะเกมนี้กดเยอะๆนะทุกคนถ้าอยากเห็นก่อต่อไปอ่ะคุณดูบอกดูคนอื่นก็ได้อไม่ได้ต้องดูพวกเราสิเอาเป็นว่าเนทุกคนพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะเดี๋ยวไว้พักแน่ดีกว่านะเดี๋ยวเรามาเล่นต่อนะครับ